สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ลูกหลานพญานาคนะคะ คลิปนี้ต้องฟังพี่มิ้นดีๆนะคะ เพราะว่านะคะเป็นเรื่องที่กำลังเป็นกระแสโซเชียลณขณะนี้นะคะ แต่ว่าพี่มิ้นก็จะไม่ได้พูดพาดพิงมาก แต่ว่าถ้าเข้าใจนะคะ ถ้าเข้าใจเนี่ยเราจะรู้เลยนะคะว่าสิ่งที่เสด็จพ่อทรงเตือนเนี่ยนะคะ ท่านเรียกว่ายุคนะคะ ยุคและช่วงเวลาแห่งกระแสมารครองเมืองนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ทุกคนจะต้องใช้วิจารณญาณเวลาเราจะกราบไหว้บูชาอะไรนะคะ อ่า อย่าง อย่างของพี่มิ้นเนี่ยนะคะ อ่า แต่ก่อนเนี่ยพี่มิ้นก็เคยชอบพวกเครื่องรางนะคะ แล้วเราก็เคยผิดหวัง นะคะกับเครื่องราง เพราะเรามีรู้สึกว่า เอ่อ มัน มัน มันต้องขอได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะคิดว่าเราจะต้องขออะไรได้ อันนี้ชอบก่อนที่จะมารู้จักเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยนะคะ เมื่อมา เอ่อ ตอนแรกที่เจอเสด็จพ่อองค์เพชร เอ่อ ไม่ได้เจออย่างนั้นนะ หมายถึงว่าสื่อสารกับเสด็จพ่อองค์เพชรเนี่ยนะคะ เราก็ยัง ยังจะมีนะคะ เขาเรียกว่าความเดิมๆอะนะคะ ที่เราคิดว่าเราจะต้องขออะไรได้ เรากลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่ง จริงๆแล้วเราถอดใจไปแล้วด้วย เราถอดใจกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ เรารู้เลยว่าต่อให้มีเครื่องรางอะไรมากมายขนาดไหน พี่มิ้นมีกุมารเนี่ยรวมกันเนี่ยเป็นพันองค์นะ <laughs> เป็นพันองค์ยังกับคุณแจ็คคุณจิวเนี่ยที่บ้าน แต่ว่าตอนนี้ก็เหลือ เอ่อ เหลืออยู่ประมาณ ห้าหกร้อยนะคะ ก็ได้ให้คนอื่นได้อะไรอะไรไปบ้างนะคะ เนี่ยแหละ แล้วก็มันช่วงเปลี่ยนถ่ายนะ ช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่างตอนที่ เอ่อ เลิกบูชาเครื่องรางนะคะ แล้วก็มีช่วงว่างนะ ช่วงแห่งความผิดหวัง ช่วงแบบว่าไม่เอาละเครื่องรางอะไรเงี้ย แต่ว่าน้องๆกุมารนี่ไม่เกี่ยวนะ น้องๆกุมารนี่พี่มินรักเหมือนลูก คือเราก็รู้แหละ แต่เราก็รู้แล้วว่าพวกเขาแบบไม่ได้ผลอะ เราบูชาไม่ได้ผลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็ยังเก็บไว้อยู่ เอ่อ ก็เก็บไว้ในส่วนที่ ที่คือจริงๆก็รักทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่าณตอนนั้นนั้นมันก็มีแบบตัดอกตัดใจได้ให้ใครแบบได้ทำบุญได้อะไรอย่างเงี้ยไปบ้างนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีช่องว่างช่วงรอยต่อ แล้วก็มาสื่อสารกับเสด็จพ่อองค์เพชรได้เนี่ยนะคะ พี่มิ้นก็ยังเหมือนกับว่าเราก็กลับมามีความหวังเหมือนเดิมว่าเราใกล้ใกล้ชิดเสด็จพ่อองค์เพชรที่เป็นเทพที่เนี่ยขนาดมาสื่อสารกับเราเลยนะ แต่ก่อนเนี่ยเครื่องรางเนี่ยไม่มีอะไรมาสื่อสารกับเรานะคะ แต่อันนี้เป็นเทพเจ้าเลย เป็นเทพเลยอะที่เรารู้สึกว่าเทพโอ้โหกายเพชรมาเลยอะไรเงี้ยนะคะ เราน่าจะมีโชคลาภอะไรบ้างนะ แต่เสด็จพ่อองค์เพชรเป็นองค์ที่ทำให้พี่มินรู้ว่าเทพเจ้านะคะ ต่อให้กายเพชร ต่อให้อะไรต่างๆนานา ถ้าเราไม่มีบุญ บุญสัมพันธ์ ไอ้บุญสัมพันธ์ บุญสัมพันธ์กับท่านเนี่ยเรามีแล้วนะ คือท่านมาติดต่อสื่อสารด้วย แต่บุญสัมพันธ์อย่างเดียวไม่พอนะคะ เป็นที่รักของท่านอย่างเดียวไม่พอ จะต้องมีบุญเหตุปัจจัยที่ทำให้ท่านช่วยเหลือได้ด้วย เราจึงจะขอพรและสมหวัง ดังนั้นนะคะ อันเนี้ยคือกฎ พี่มิ้นก็เลย อ๋อ โอเค ที่เราปฏิบัติธรรมมา นี่คือคำว่าเรื่องของเหตุปัจจัย ดังนั้นนะคะ ถ้ามีเหตุปัจจัย จะเทวดาองค์ไหนก็ขอได้ แต่เราจะต้องระวังไม่ขอพรกับเทวดา หรือโอปาติกะ ไม่ใช่ทุกองค์ที่เป็นโอปาติกะ จะเป็นเทพอย่างเดียว เป็นเปรตก็มีนะคะ เป็นเปรตมีฤทธิ์ก็มี เป็นเวมานิกเปรตก็มีนะคะ อสุรกายก็มี ปีศาจก็มีแบบนี้นะคะ แล้วเรารู้จักดีพอหรือยังนะคะ เรามีข้อมูลดีพอหรือยังนะคะ กับสิ่งที่เราจะกราบไหว้นับถือนะคะ เขาครอบสาวกเราหรือเปล่า เขาสูบพลังชีวิตเราหรือเปล่า จะต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนเป็นชีวิต เป็นสิ่งที่รักอะไรหรือเปล่า ตรงเนี้ยเรามีข้อมูลดีพอหรือยัง ไม่ใช่ว่าเออเอะอะให้โชคลาภก็ไปนะคะ ของอะไรนะคะ ถ้าไม่มีสิ่งแลกเปลี่ยนคนจะไปไหม เพราะเขาก็ต้องการสิ่งแลกเปลี่ยนแน่นอน เขาก็จะต้องเอาเหยื่อล่อมานะคะ จะต้องมารพวกเนี้ยปีศาจพวกเนี้ยจะต้องเอาเหยื่อล่อมานะคะ เอาเหยื่อล่อมา ให้เราให้คนเกิดแบบว่าโอ้โห แบบว่าเหมือนกับพลังชนอะยิ่งพลังชน พลังของคนอ่อนแอ พลังของคนมีความโลภละโมบอะไรต่างๆนั้นเนี่ยเนี่ยยิ่งเป็นอาหารชั้นดีเลยของปีศาจที่กลืนกินชีวิตพวกเนี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ปลอดภัยนะคะ ไม่ปลอดภัย และก็จะโด่งดังด้วยนะคะ สิ่งต่างๆเรานานาแบบเนี้ยนะคะ ที่เป็นสิ่งฝ่ายมารฝ่ายมิจฉาทิฏฐิเนี่ยจะเรืองรองด้วย เรืองรองคือโด่งดัง ธรรมะคำสอนที่เป็นของปลอมนะคะ จะโด่งดังนะคะ คำสอนที่แบบครูบาอาจารย์อะไรต่างๆนานาเนี่ย ครูบาอาจารย์แบบว่าหลายๆองค์ที่ท่านสอนดีๆ สอนวิปัสสนากรรมฐานสอนตรงตามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ค่อยดังนะไม่ค่อยดังนะคะ อันเนี้ยดูกันง่ายๆแค่นี้เลย แต่อะไรที่เป็นแบบแตกแตกตื่นนะคะ ฮือฮาอะไรเงี้ยจะดังนะคะ จะดังขึ้นมา เพราะว่าคนขาดที่พึ่ง คนอ่อนแอกันมากนะคะ แล้วเมื่ออ่อนแอเนี่ย อะไรที่หยิบจับฉวยง่ายๆนะคะ คนอ่อนแอเรื่องอะไร คนอ่อนแอเรื่องปากท้องนะคะ เรื่องเงินน่ะสำคัญมากๆเลย อย่างเนี้ยนะคะ แล้วก็เรื่องของความสมหวังส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเรื่องของการกินอยู่ปากท้อง เนี่ยมันตอบตรงโจทย์ สิ่งต่างๆเรานานาแบบเนี้ยจะตอบโจทย์นะคะ จะตอบโจทย์โดยที่เราไม่รู้เลยว่าอะไรคือเบื้องหลัง อะไรคือเบื้องหลังเหมือนกับยาเสพติดอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเสพเข้าไปแล้วมีความสุข แต่เราไม่รู้เลยว่าผลระยะยาวคืออะไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวาท่านเทวดากายเพชรทรงเตือนพี่มิ้นเลย พี่มิ้นบูชาเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ เพราะว่าหลังหลังจากที่เราอยากจะเลิกบูชาเรื่องเทพเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วเนี่ย เพราะว่าพี่มิ้นรู้จักท่านแล้วนะคะ รู้จักว่าเทวดาองค์นี้เออโอเคนะคะ และยิ่งมีครูบาอาจารย์ยืนยันด้วยคือท่านเป็นสัมมาทิฏฐิเทวดา สัมมาทิฏฐิเทวดานี่ไม่ใช่แต่เป็นแค่เทวดาฝ่ายสัมมาทิฏฐิ แต่ยังเป็นเทวดาพระโสดาบันพระอริยบุคคลอีกต่างหาก คำสอนของท่านไม่ได้ผิดเพี้ยนจากแนวทาง ไม่ได้ผิดเพี้ยนจากตำรานะคะเวลาที่ท่านสอนพี่มิ้นมาแล้วพี่มิ้นไปส่งอารมณ์กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไม่ได้ผิดเพี้ยนจากที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนพี่มิ้นดังนั้นนี่คือสิ่งที่สะอาดขาวนะคะ ทางเส้นทางปลอดภัย แม้แต่สายพญานาคเนี่ยพี่มิ้นยังไม่ตระเวนกราบไหว้ขอพรทั่วราชอาณาจักรเลย เพราะพี่มิ้นไม่รู้จัก พี่มิ้นไม่มีข้อมูล และพี่มิ้นไม่อยากจะไปต้องทำไมต้องศึกษาข้อมูลทำไมต้องไปเพื่อรู้จัก เพราะพี่มินรู้แล้วว่าจะมีโชคลาภหรือไม่มีโชคลาภมันเกี่ยวกับบุญของพี่มินเองถ้าพี่มินมีบุญนะคะจะขอพรแค่เสด็จพ่อองค์เพชรองค์เดียวก็ได้ผลแล้วนะคะดังนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปตะเวนอะไรต่างๆนานาแต่ช่วงนี้ที่เห็นพี่มินไปเพราะว่าพี่มินพาน้องน้องลูกเทลูกเทซีนะคะเป็นเป็นลูกชายของพี่มินเนี่ยไปทัศนศึกษาแล้วเขาชอบเกี่ยวกับพญานาคดังนั้นเราก็จึงพาเขานะคะไปสถานที่ต่างๆที่ที่มีพญานาคแต่ว่าเวลาพี่มินไปเนี่ยพี่มินจริงๆถ้าเป็นส่วนตัวพี่มินนะที่ไม่พี่มินไม่ได้ทำคลิปเนี่ยนะคะ แต่พี่แต่เวลาที่พี่มินทำคลิปและพาทุกคนขอพรเนี่ยพี่มินจะสกรีนแล้วนะว่าเออโอเคปู่ย่าที่นี่ปลอดภัยกระแสปลอดภัยเป็นฝ่ายสัมมาทิฏฐิอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดองค์ไหนที่แบบดุดุหน่อยหรือว่าแบบจะครอบสาวกหรืออะไรเงี้ยพี่มินจะเป็นแค่แผ่บุญเฉยๆแค่แผ่บุญแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องเชื่อมจิตไม่ต้องเชื่อมกระแสใจอะไรเราจะตัดกระแสออกไวๆเพราะเราไม่อยากจะรับเราเอาเอาพลังงานอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยมาทำให้ปวดหัวมาทำให้ชีวิตเราสับสนมาทำให้ชีวิตมาทำให้จิตใจที่เป็นเครื่องรองรับวิบากกรรมวิบากกรรมในอดีตของเราอยู่แล้วที่มันพาให้เรามีมีชะตาชีวิตที่อ่าต้องลำบากเจอนู่นเจอเจอนี่ยังจะมาเจอรับกระแสพลังงานที่ไม่ดีมาสะสมมาทำให้ขัดขวางความสำเร็จอีกอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้มันละเอียดอ่อนมากๆและพี่มิ้นจะต้องฝึกปฏิบัติมานานก็พอสมควรเลยกว่าจะคัดกรองแยกพลังงานออกแต่ว่าในบางครั้งก็ไม่ได้นะ ก็ต้องอาศัยบารมีเสด็จพ่อเหมือนกันนะคะแต่สิ่งที่เสด็จพ่อแนะนำแนวทางก็คือว่าถ้าเราไม่รู้จักเทพนะคะไม่รู้จักว่าท่านจริงๆเป็นมีคุณธรรมมากน้อยขนาดไหนนะคะเราไหว้แต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไหว้แต่เอออย่างอย่างเงี้ยหลวงปู่ดูอย่างเงี้ยนะคะปลอดภัยนะคะเอ่อ <coughs> หลวงปู่ทวดอย่างเงี้ยปลอดภัยนะคะหลวงพ่อโตอย่างเงี้ยปลอดภัยเอาแค่เนี้ยพอที่แบบว่าเออเราไม่รู้จักจริงๆเราไปไหว้พระดีกว่าไปขอพรหลวงพ่อโสธรดีกว่าไปขอพรพระแก้วมรกตยังจะปลอดภัยเสียกว่านะคะดังนั้นเนี่ยและแม้แต่พญานาคด้วยดังนั้นก็ต้องระวังนะคะพญานาคเนี่ยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่มินบอกแนวทางไว้แล้วกันถ้าเป็นปู่ย่าพระองค์ใหญ่เก้านาคาธิบดีนี้ปลอดภัยนะคะเก้านาคาธิบดีนี้ปลอดภัยแต่องค์อื่นๆพี่มิ้นไม่ได้อยู่ในสถานะที่ที่เราเป็นใครอะนะคะที่จะมานั่งบอกว่าเออองค์นี้ดีองค์นี้ไม่ดีหรืออะไรนะคะพี่มิ้นขอต่ำต้อยอยู่แบบอยู่เงียบๆนะคะแล้วเราก็ขอแบบมีขอบเขตที่ชัดเจนว่าเราเอาแค่นี้พอเราเอาแค่นี้พอเท่านั้น นะคะองค์อื่นๆเราก็ขอแค่เอ่ออนุโมทนาบุญกับท่านถ้าท่านทำความดีแล้วอนุโมทนาบุญกับท่านแต่ว่าไม่ต้องรู้จักอะไรมากไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องเชื่อมกระแสอะไรมากเพราะว่าคนทำความดีนะคะแต่ก็ยังมีกิเลสอยู่ดังนั้นก็ต่างคนต่างปฏิบัติเถอะท่านก็ปฏิบัติของท่านนะคะเราก็ปฏิบัติของเราเราก็ยังมีทางที่จะต้องดำเนินต่อของเราในเส้นทางของของมรรคผลนิพพานเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นยุคมารครองเมืองยุคมารเรืองรองณช่วงเวลานี้เป็นที่ชัดเจนนะคะจงใช้สติปัญญาระวังให้ดีอยู่กับองค์ปู่องค์ย่าอยู่กับเสด็จพ่อองค์เพชรปลอดภัยนะคะถ้าเกิดใครฟังใครเชื่อก็ถือว่าเป็นบุญของคนคนนั้นค่ะจึงขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ